โอ้โหวันนี้น้าเล็กพามาชมกะเรกะร่อนยามค่ำคืนกันอีกแล้วครับ สวยงามมากๆเลย นี่ ช่อยาวมากๆเลย อีกช่อหนึ่งเลี้ยงแบบธรรมชาติ เริ่มจะบานนะ สวยๆงามๆกัน มาชมความงามกันแบบใกล้ๆเลยฮะ ดูแบบใกล้ๆชิดๆเลย นี่ สวยมากๆ